คนละอย่าง สูอย่ามั่วเด็กน้อย สูอย่า คันกูว่าคนละอย่าง คนละอย่าง ให้สูฟังนะ ให้เด็กน้อยเกิดใหม่น่ะ เข้าใจไหม นักเรียนอยู่ในระดับเดียวกันน่ะ ที่ผ่านมา มึงดูดีๆ นะ ป.1 หรือประถมศึกษาปีที่ 1 ยันไปถึง DR DR ในที่นี้ก็คือ ป.เอก ปริญญาเอก เป็นตัวหนังสือนะ จะกดไว้หมด มันจะกดกันไว้หมดแล้วนะ หนังสือที่เรียนออกมาคล้ายๆ กัน ขึ้นแต่ว่าเราจะตัดต่อตรงจุดไหน เพื่อที่จะมาผลิตหนังสือให้นักเรียนประเทศนั้นๆ อ่าน มันจะกดกันไว้ทีนี้ เวลานั้นเซลล์สมอง เซลล์สมอง เซลล์ประสาททุกคน มันจะเหมือนกันหมด ผิดแต่รูปร่างหน้าตา พิการมาแต่กำเนิด หรือว่าของไม่เป็นตาสิแตก